ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แม่หน่อยสวัสดีครับ หนาวครับ ยิ่งดึกยิ่งเย็น ครับ ได้เลยครับยังให้ทันอยู่
แบบนี้ให้ถ่ายอยู่ครับ
<laughs>
ตัวกล้องที่เต็ม
นะ
โทรศัพท์ แจ้งเตือน
ได้ได้
โอเคอยู่นะ เขาให้ทำปก
<laughs> พี่หมายสวัสดีครับพี่จี้เจอกันครับ เจอกันวันนี้เจอกันครับ
มานัดเด็กแล้ว
<laughs>
มีแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวไปก่อน
ครับน้องเดินทางไปที่อุดรวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ โอเคครับมาส่งน้องเองเรียบร้อยแล้วครับผม ไป แล้วพี่นนท์ก็จะเดินทางตามไปด้วยครับ <laughs> ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ 2:00แล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ ส่งน้องเดินทางต่อไปที่อุดรเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้คอนเสิร์ตสาวน้อยที่อุดรธานีครับ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ บัตร 129 บาทนะครับมาเหมา199 บาทนะครับผม มีศิลปินรับเชิญด้วยนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าทางเข้างาน เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศหน้าทางเข้างานนะครับ ช่วงเวลาตี 2มาดูว่าที่สารคามคนจะ เยอะแค่ไหนนะครับ บอกว่าตี 2คนจะเยอะ คนก็เริ่มทยอยมากันนะครับ ดึกๆตี 2ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ
ว่าสันผีบ้านี่เนี่ย ฝากไปเด้อแม่ ปีนี้สุดท้ายเลยเป็นบ้าบ้าเบิดปีเป็นแล้วเป็นเลยปีหน้าก็เป็นคือเก่านั่นล่ะ เป็นคนดีนะเขาได้วะ ดังแก้วนามา อยู่บ้านป่า น้ำป่าดอน ไปยืนเงินต้นใส่บนฟ้ากันแม่ มาพี่อยิ่งไก่ไร บอกมีไผเสียนซ้อนว่าโตเป็นคนไทยหน้าแต่เบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไลตาเขาเอิ้นนี่นามาแต่ยังน้อยดอกไว้สน จากย้ำใดสิหลุดพ้น จากย้ำใดสิหลุดพ้น จากบ่วง นเว้นกรรม มี10 นาที หนาจะว่าคนละจนหัวเป็นงู อานันตัวผีบา ยังไปมาเอ้ยอยากเต้น
งานวันนี้อยู่ที่ วัดชัยจุมพลนะครับ
อยู่ดีๆก็อยากฟัง
อำเภอ
เป็นเสียงมา
กันทรวิชัยครับ
ให้เพิ่นฟัง น้อยละคนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อ
บรรยากาศดึกๆช่วงตี 2นะครับตอนนี้
ละนา จ้า
ก็ยังมีคนเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับที่งาน
พี่น้องจ๋า หนูก็แก้วนามาอยู่บ้านป้าดงหาดอนแต่ว่าเป็นน้อง อยู่มาแต่ยังน้อย ไปมาเห็นตัวผ่อนพากันเซี่ยวพากันว่า เอา นี่นามาแล้วตั้งแต่น้อย แต่เจ้าขึ้นมานี่พอดีแก้วนี่จะซองอซองแม่เสด็จแก้วเก็บเป้าได้ เดี๋ยวไปหาพ่อหาแม่กันเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า อยู่ไส ทางนี้ล่ะแท้ ไปไหนนั่งเฮ็ดเจ้าไปอยู่ทางนี้บ่ แม่จ๋า แก้วมีเรื่องสิมาสอบ อุ้ยหมู่บ้านนี่แก้วเก็บเป้าได้ เก็บเป้าได้ เออจักเป้าหมาก็ไหนเนาะ หมากับพี่เบาสิ หมาก็มีหมาเราก็มีหมา มันตกอยู่ข้างเถียงหน้าเขานี่ล่ะ ถ่ายที่นี่เด้อ เดี๋ยวเก็บมานะ
โอ้
โอเคครับ
ว่ามันตกไปใส่วะ
นี่ก็ เป็นบรรยากาศช่วงตี
ทั้งนั้นมีคนเนี่ย
2 นะครับอยู่ที่สารคามครับ คนก็เริ่ม มีทยอยมาดูที่
พ่อแม่พ่อ ตากับยาย
งานกันเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ติดตามชมคลิปหน้านะครับผม
เห็นเบา
สวัสดีครับ
มันตกมาทางนี้บ่ครับ ไม่ได้ครับ เอา บ่เห็นเลยบ่ครับ วาวเนี่ยครับวาวสีแดงๆครับ